สวัสดีค่ะ ต้อมกิ๋นลำมาแล้วค่ะ วันนี้ต้อมจะชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มากินตำซั่วขนมจีนใส่หมูยอเส้นอีกแล้วนะคะ ฝากกดไลก์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะ แล้วก็ท่านไหนสนใจนะคะ ขนมจีนอบแห้งนะคะ ต้อมกิ๋นลำนะคะ ขนาด 50 กรัมนะคะ 10 ห่อ 99 บาท แคบหมูติดมันนะคะ ต้อมกิ๋นลำ 100 กรัม 50 บาทนะคะ เนาะ ท่านไหนสนใจนะคะ ทักมาที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะทุกคน เรามากินกันเลยค่ะ คำแรกแหกหมานนะคะทุกคน ต้อมจะใช้มือ ขออนุญาตใช้มือนะคะ ขนมจีนเส้นยาวเหนียวนุ่มเหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะพันกับแคบหมู พันเลยนะคะ แซ่บ หมูยอแบบเส้น น้ำส้มตำคือสุดยอดเลย เพราะว่าต้อมใช้น้ำปูร้าบ่าวแดงนะคะ เส้นพันกับผักชะอมนะคะ ผักละบ้านเฮา หอมแขก หอมแขก ฉุนขึ้นจมูก <laughs> ขิว ขิวหอมแขกขึ้นฮูดังทุกคน สุดยอด แคบหมูทอดเตาถ่านนะคะทุกคน หอมกรอบ ขนมจีนเส้นแห้ง เส้นยาวเหนียวนุ่มเหมือนเดิมนะคะทุกคน ต้มง่ายๆ แช่น้ำ 3-5 นาที แล้วก็เอาไปต้มนะคะ สะดวกสบายมาก ง่ายๆ ไม่เหม็นหืนนะคะ แล้วก็สามารถเก็บไว้นาน 1 ปี เส้นยาวเหนียวนุ่มแบบนี้เลย วันนี้ใส่ผักละมาเรียบร้อย มาอันนี้หนามผักละปักมือนะคะทุกคน ชอบกินอะไรก็ขายอันนั้นค่ะ อันไหนอร่อยก็ขายอันนั้นนะ ไม่อร่อยก็ไม่ขายค่ะ ฉุนเหมือนเรากินวาซาบิอะ แคบหมูนะคะ ต้อมกิ๋นลำ ทอดเตาถ่านนะคะทุกคน สะอาด ดูความกรอบ กินกับส้มตำ กินกับตำซั่วแบบนี้นะคะ ตามด้วยซดน้ำ เหมาะขนาด แซ่บหลาย เส้นยาวไปจนถึงดาวอังคารเลยทุกคน ผักละนะคะทุกคน ผักละ ผักชะอม อร่อย ต้อมชอบกินหมูยอแบบเส้นแบบนี้ค่ะ อร่อย กิ๋นผักบุ้งเป๋นกระต่ายเลย เผ็ดค่ะ เหมาะขนาด วันนี้อิ่มแล้วก็แซ่บสุดๆ เลยค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย